สียงไม่ได้เหรอคะ เล็กถามอะไรไหมเล็ก
ไม่ถาม
ไม่ถามหมดแล้ว
โอเคมา คราวนี้เรามาผลิตภัณฑ์ N by Nutrilite กันเนาะ N by Nutrilite อ่ะใครทานแล้วบ้าง N ชะ ครับ
แล้วแม่แล้ว
N ชะอ่าอ่าอ่าลองลองบรรยายกันมาบรรยายกันมา
นี่ ลองที่ ซาซาเปรี้ยวอร่อยมากถูกใจถูกใจที่สุดก็ชอบของเปรี้ยว
อ่าคนอื่นจะกินแล้วบ้าง
แล้วก็มันสดชื่นอ่า
N ชะ
แล้วก็สดชื่น
โอเคอ่ะคนอื่นยังไม่มีใครกินโอเคไปไปหาทานดูเนาะ เอ็นชะข้อดีของมันคือละลายในน้ำเย็นนะไม่ต้องไม่ต้องละลายน้ำร้อนนะครับละลายน้ำเย็น นะ ละลายน้ำเย็นนะโอเคเอ็นชะคืออะไรนะครับเอ็นชะคือชาหมักซินไบโอติกนะครับชาหมักซินไบโอติกก็คือชาหมักที่มีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ชนิดที่เรียกว่าซินไบโอติกคือ อยู่ร่วมกับ มนุษย์นะครับอยู่ร่วมกับมนุษย์ให้ประโยชน์กับมนุษย์พูดง่ายๆภาษาคนนะครับ ชาหมักนะครับ ที่ใช้ทำเอ็นชะนะครับ ชาหมักที่มาใช้เนี่ยนะประกอบด้วยชาสองชนิดนะครับ ก็คือชาเขียว นะครับ เป็นใบนะแล้วก็ผงชาดำ ชาเขียวกับผงชาดำนะฉันมีองค์ประกอบของชาเป็นองค์ประกอบหลักแล้วเกิดการหมักนะครับ เขาพบว่าเมื่อหมักชาเขียวและผงชาดำด้วยกัน นะครับจะได้โปรไบโอติกสองสายพันธุ์ซึ่งเขาเคลมว่า โปรไบโอติกสองตัวเนี้ยนะครับโดยเฉพาะตัวแรก Lactobacillus reuteri ได้จากการหมักชาเขียวและผงชาดำเท่านั้นไม่สามารถได้จาก กลวิธีอื่นเลย นะครับไม่สามารถได้จากวิธีอื่น นะครับฉะนั้นได้จากชาหมักอย่างเดียวนะครับ สองนะครับก็คือ โปรไบโอติกอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ Lactobacillus rhamnosus ตรงนี้เราอาจจะได้ยินในทีวีบ่อยอยู่ นะครับแต่ตัวแรกสำคัญที่สุดนะครับ reuteri นะครับ นะครับโอเคเนาะซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนไม่ชอบกินชานะเอ็นชะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์วัยวัยรุ่นเป็นหลัก นะครับไม่ว่าด้วยราคาด้วย image ของผลิตภัณฑ์ดังนั้น ถ้ามานั่งกินชาดำกับชาเขียว อาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นเท่าไหร่เนาะเขาก็เลยใส่น้ำผลไม้นะครับ เป็นกลิ่น mix berry ก็คือเบอร์รี่ผสมกันสามตัวนะครับก็คือสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่
เบอร์รี่
นะครับแล้วก็
บลูเบอรี่
เบอรี่
บลูเบอรี่
นะครับ รวมกันทั้งหมด
มิกเบอรี่
สามตัว นะครับสาม สาม สามชนิดนะครับทำให้ ผงชาหมักและก็ชาเขียวตัวนี้ที่มีกลิ่น ทั้งสามชนิดของเบอร์รี่เนี่ย น้ำจะออกมาเนี่ยเป็นสีสีแดงๆเนาะแต่ไม่มีรสชาติชาสักเท่าไหร่หรอก นะครับไม่มีรสชาติชาเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้กินชาแต่ให้ได้ผลผลิตจากการหมักชาก็คือเจ้าจุลินทรีย์สองตัวนั้นอะแลคโตบาซิลลัสยู
ยูเทอรี่
รียูเทอรี่กับแลคโตบาซิลลัสแลมโนซัส เนาะ อ่าเพื่อให้กินง่ายเพื่อให้ถูกกับโจทย์ของวัยนะครับคราวนี้เรามารู้จักว่าสองสายพันธุ์นี้โดยเฉพาะรียูเทอรี่ที่ไม่ได้จากกรรมวิธีอื่นเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกสุดเนาะ เจ้าแลมโนซัสก่อนแลมโนซัสตัวที่อาจจะเคยได้ยินทางทีวีเนาะแลมโนซัสก็บอกว่าปรับสมดุลของลำไส้นะครับ ปรับสมดุลของลำไส้เนาะลดการเกิดสิวอ่าเห็นไหม ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสิว เจ้าจุลินทรีย์เราเรียนกันมาเยอะแล้วนะครับสัมพันธ์กับเรื่องของผิวหนังของเราโดยเฉพาะผิวหน้านะครับอย่างแท้จริง นะครับ การบรรเทาอาการท้องเสียติดเชื้อฉับพลันดังนั้นวันนี้ถ้าเราท้องเสีย นะครับอาจไม่ได้วิ่งไปแค่หาคาร์บอนอาจจะไม่ได้วิ่งไปแค่ อะไรนะทาน เกลือแร่นะครับแต่ให้ลองมาเปลี่ยนลองทาน เจ้าโปรไบโอติกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแลคโตบาซิลลัสแลมโนซัสดูนะครับ น่าจะทำให้เรื่องของอาการท้องเสียบรรเทาลงได้นะถ้าไม่ได้เกิดจากสารพิษนะเกิดจากอาหารบูดอาหารเสียนะครับแต่ถ้าเป็นสารพิษอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยหลีกเลี่ยงการทานยาฆ่าเชื้อให้ได้มากที่สุดเพื่อป้องกันการ ดื้อยานะครับที่หลายๆ การแพทย์ได้รณรงค์เนาะไม่ใช่กินยาพร่ำเพรื่อนะท่านต่อไปนี้นะถ้าท้องเสียนะครับลองเลือกเอนชะ เป็นทางทางออกดูนะครับน่าจะดีขึ้นได้นะ นอกจากนี้แลคโตบาซิลลัสแลมโนซัสยังลดอาการติดเชื้อทางเดินหายใจนะอย่างที่พวกเราเรียนกันหลายรอบแล้วเนาะปัดอาจจะเพิ่งเข้ามาจุลินทรีย์ในลำไส้สัมพันธ์กับระบบ immune หรือระบบต้านทานของร่างกายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นระบบจดจำนะครับที่ร่างกาย ใช้ก่อนที่ร่างกายจะผลิตตัวทหารออกมาสู้กับกับ สิ่งที่ลุกราน เราดังนั้นเขาเลยพบว่าคนที่มีจุลินทรีย์ดี จะมีโอกาสป่วยยากมีโอกาสติดเชื้อยากมากนะครับ ต่อไปนะครับคือภาวะ ที่ ไวต่อน้ำตาลแลคโตสบางคนกินนมไม่ได้แล้วนะพออายุเยอะเพราะเด็กๆตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาหยุดกินนมมาเป็นสิบปีอย่างเงี้ยพอมากินนมท้องเสียนะครับถ้าใครอยากกินนมโดยที่ท้องไม่เสียต่อไปก็ นะโปรไบโอติกเจ้าแลคโตบาซิลลัสแลมโนซัสก็จะ
มันเถยลา
ช่วยปรับภาวะของการท้องเสียจากการดื่มนมนะครับดื่มนมได้นะครับ
มันเถยลา ยอดฟันของดีมันได้บังหน้าจอ
อย่าง
มัน
อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่า
โตอยู่
โปรไบโอติกสัมพันธ์กับโรคต่างๆเป็นกลไกในการป้องกันโรคต่างๆได้ดีและที่สำคัญย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับพูดทุกครั้งก็จะพูดทุกรอบนี่แหละ จุลินทรีย์โปรไบโอติกสำคัญต่อผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอีกนะครับสำคัญกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอีกวันนี้ผู้ชายอาจจะมีเหตุผลอ้างได้แต่ผู้หญิงไม่ควรหาผลอ้างผู้หญิงทุกคนควรกินโปรไบโอติกนะไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติกเลยหรือจะเป็นเอนชาก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่เนาะเอนชากินแค่วันละซองนะครับ มีกี่ซองอะแม่ สามสิบไหม สามสิบซอง
ก็
ห้าร้อยบาทใช่ไหม สามสิบซองห้าร้อยกว่าบาทก็ซองหนึ่ง
สิบห้า
สิบห้าซองเหรออ๋อสิบห้าซองห้าร้อยก็ซองละสามสิบ
สิบห้า เออสิบห้า ห้าร้อยสี่สิบบาทสามสิบหกบาททอง
สี่สิบบาท อ่าก็พอกันพอพอโปรไบโอติกโปรไบโอติกนู้น
สามสิบหก
ถ้าโปรไบโอติก
ห้าสิบ
ห้า
นู้น
โปรไบโอติกห้า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เออก็พอกันนะพอกันกินตัวไหนก็ได้
อันนี้
นะครับเพราะใน
อันนี้สามหกถูกกว่า
อ่าเพราะว่าในในในห้าสายพันธุ์ในโปรไบโอติกก็มีตัวหนึ่งจำได้ไหมตัวไหนที่ ช่วยในเรื่องของการไวต่อน้ำตาลแลคโตสแล้วก็ช่วย ในเรื่องของลดการติดเชื้อในช่องคลอด นะครับเพราะผู้หญิงเวลาไปนั่งส้วมสาธารณะเนี่ยเสี่ยงมันไม่เหมือนผู้ชายยืนฉี่ นะครับฉะนั้น ถ้ามีโปรไบโอติกที่ดีนะมันก็จะช่วยลดการติดเชื้อในช่องคลอดซึ่งหนึ่งในการติดเชื้อช่องคลอดจำได้ไหม คือโรค มะเร็งปากมดลูกอืมเราเรียนกันไปแล้วเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับหลายๆ ครั้งเขาใช้แบคทีเรียต้านจุลินทรีย์ไอ้ต้านไวรัสนะ หลายๆ ครั้งเขาใช้แบคทีเรียต้านไวรัสนี่คือหนึ่งในตัวอย่างในการต้านไวรัส ใช้แบคทีเรียต้านไวรัสนะครับ ถัดมานะครับก็คืออย่างที่บอกนะว่ามันพบได้ในเจ้าคอมบูชานะครับ แลคโตบาซิลลัสรียูเทอรี่นะ ก็คล้ายๆกันนะครับคือปรับสมดุลลำไส้นะลดความไวต่อน้ำตาลแลคโตสที่สำคัญนะตัวนี้ลดอาการผื่นแพ้ตามผิวหนังด้วยหลายๆคนเนี่ยผื่นแพ้ง่าย นะครับกินตัวนี้ก็ผิวก็จะ เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ ขีดเส้นใต้อันที่สามเลยนะเด็กน่าทานมากเลยนะครับลดความเสี่ยงเรื่องฟันผุนะครับเจ้ารียูเทอรี่ลดความเสี่ยงเรื่องฟันผุ เนาะ โอเค อันที่สี่นะครับรียูเทอรี่ลด การเกิด การติดเชื้อ จากแบคทีเรีย H. pylori จำได้ไหมใครจำ H. pylori ได้บ้างบุ้มจำได้ไหมแอ H. pylori ทำให้กระเพาะอาหาร เลือดออกแล้วก็เกิดการอักเสบของกระเพาะอาหารเรื้อรังจำได้ไหม หลายๆคนเป็นโรคกระเพาะไม่ใช่เพราะกินอาหารไม่ตรงเวลาแต่เป็นเพราะติดเชื้อ H. pylori ทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารแล้วพอเลือดออกในกระเพาะอาหารอันตรายนะครับต้องผ่าตัด นะครับฉะนั้นถ้ามีตัวนี้อยู่ก็จะลดการก่อเชื้อโรคของ H. pylori ได้ นะครับก็จะพบใน ผักผลไม้ดองเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี resistant maltodextrin นะครับซึ่งเป็น prebiotic เพราะถ้าไม่มีเลยเป็นไงครับ โปรไบโอติกมันก็อยู่ไม่ได้จริงไหม โปรไบโอติกมันต้องมีอาหารให้เขาทานใช่ไหมครับโปรไบโอติกมีสองทางเลือกทางเลือกแรกคือกินน้ำตาลก็จะพบในนมเปรี้ยวทุกชนิดพบในยาคูในบีทาเก้นใน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่น้ำตาลก็จะต้องเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ นะครับหนึ่งในนั้นที่ใช้กันเยอะๆก็คือ resistant maltodextrin นะครับฉะนั้นในเมื่อมี จุลินทรีย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีอาหารให้เขาไม่ฉะนั้นเขาตายหมดเรากินซากศพจุลินทรีย์แล้วก็คือเรากินฟรีจริงไหมฉะนั้นก็จะต้องมี resistant maltodextrin นะครับอยู่ข้างในนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเพิ่มขึ้นมาเพราะเราได้ใยอาหาร จากส่วนนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตในประเทศเกาหลี นะครับข้างกล่องจะเขียนชัดเจนนะผลิตจากประเทศเกาหลี นะครับมีบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่เป็นหลักนะครับ ฉันจะออกรสหวานๆอมเปรี้ยวนะครับค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวนะ
ซ่าซ่า
ชอบมากกว่าทูวิชอบมากกว่าทูวิตี้เอางี้ดีกว่า
อืมใช่ใช่
เพราะรสชาติมันมันมันชัดกว่าเจ้าเกรปฟรุตในทูวิตี้นะอร่อยกว่าอยู่ นะครับดื่มวันละซองนะครับพกพาง่ายละลายน้ำเย็นที่สำคัญคือละลายน้ำเย็นนะครับความหวานมาจากอ้อยหญ้าหวานแล้วก็อากาเว่นะครับ ก็ค่อนข้างหวานเลยแหละค่อนข้างหวานเลยอ่ะคราวนี้ก่อนจบก็ทวนกันคร่าวๆวันนี้ N by Nutrilite ออกมาครบ แล้วนะทุกผลิตภัณฑ์นะครับก่อนหน้านี้ที่ออกมาก็คือเจ้าโปรตีนไฟเบอร์นะแชร์ประสบการณ์กันบ้างใครกินแล้วรู้สึกยังไงบ้างตัวนี้
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ที่โปรตีน
ยังไม่ได้กินสักตัวเลย
ไม่มีใครกินกันเลยเหรอ
อะไรเล็กไม่กินเลยเหรอ
ซื้อมาลองกัน
ยังไม่ได้กิน ดี
ซื้อกันมาลองกัน
คุกกี้ โปรตีนคุกกี้กินแล้วอิ่มพูดง่ายๆว่ามันแบบ
กิน
อร่อยอ่ะ
กิน
อยู่ท้อง
ใช่ กินแค้นๆดี
คือ
ของแอร์รู้สึก
กินแค้น
อ่า
กิน
แค้น
แค้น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 กินแล้วแค้นแค้นใช่
กินแล้วถ่ายง่ายค่ะ
เออถ่ายง่ายอันไม่รู้แต่ว่าแค้นแค้นน่ะ
แค้นแค้น
กินแล้วแบบแค้นแน่
วัน วัน
ภาษาใต้ภาษาใต้
วันนั้นอ่าเล่าเรื่องตลกอีกวันนั้นนั่งกินข้าวกันอยู่นะนั่งกินข้าวกันอยู่หลายคนอ่ะประมาณสักสิบคนได้เนาะแล้วหนึ่งในนั้นคือเด็กชุมพร เด็กชุมพรมันก็กินกินข้าวแล้วมันก็มีมีเหล้ามีเบียร์เนาะมันก็กินกันเพราะมันกินกาวเลี้ยงสันๆกินไปได้สักพักหนึ่งมันมีอาหารทะเลมั้งพอกินได้สักพักหนึ่งมันจับหน้าอกมันแค้นแค้นแค้นทุกคนในรถไอ้ทุกคนในโต๊ะก็งงมึงแค้นอะไรมึงจะไปทำร้ายใครไอ้เรานั่งอยู่ไงเรารู้ก็เราไม่พูดอะไรเราก็หยิบน้ำให้มันทุกคนก็งงว่า มึงเป็นอะไร แล้วทำไมต้องหยิบน้ำให้มันบอกอ๋อแค้นแปลว่ามัน มัน
ติดคอ
อธิบายว่าไง
ติดคอ
ติด
มันติดมันจุก
มันแน่น
คอ
จุกติดคอมันแน่นเออ
มันแน่นมันจุก
แต่คนคนในคนในโต๊ะนี่คือทุกคนตกใจเพราะมันแบบแค้นแล้วมันทุบโต๊ะแค้นแค้น เด็กชุมพร เด็กชุมพร
อันนี้
มีมีมีเด็กตรังด้วยในในเหตุการณ์ ก่อนหน้านั้น
แค้นแค้น
ก่อนหน้านั้นเด็กตรังเด็กตรัง
นั่นแหละ
หมินจุงเอ้ยไม่ใช่หมินจุงหมินหมินจังหมินจังทุกคนอะไรว่าหมิน
เออมันจะมีเด็ก มิ้น
หมิน
มิ้นนั่นมันบอกว่ามิ้น
ปลาร้าปลาร้า หมินหมินจุงไอ้หมินจังหมินจังอยู่ไอ้คนงงอะไรของมึง <laughs> นะเหม็นปลาร้านะโอเคนะครับตัวที่สองนะตัวนี้จริงๆตัวนี้ดีมากๆนะเพราะตัวเองชอบมากเลยอ่ะชอบมากกว่าไอเบนิกตอนนี้คือเคี้ยววันหนึ่งสี่เม็ดเลยอ่ะ บางวันก็หกเลยอ่ะจริงๆค่อยกินแค่วันละสองมั้ง ล่อไปวันละสี่ถึงหกอ่ะตอนนี้เพราะทำหน้าจอครบ
ใช่ประมาณนั้นแหละอ่ะ
พี่จะบอกว่าอร่อยนะไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะไม่ต้องแช่ตู้เย็นถ้าแช่ตู้เย็นไม่อร่อยเลยต้องไม่ไม่ต้องไม่แช่อันเนี้ย
อืมกินเยอะไม่ได้ เรียนแข็ง
ต้องไม่แช่
มัน มันมันจะมีกลิ่นใช่ไหมมันมันหืนหืน
อ่า ใช่ต้องอย่าแช่บอกเลยทริคทริคตัวนี้อย่าแช่ตู้เย็นไม่ละลายตัวนี้
อย่า
แข็ง
ไม่ละลาย
แช่
มันแข็ง
อย่าอย่าแช่กับ
แข็ง
อย่าแช่เออ
อย่าแช่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกูสวย
กับอย่าแช่เหมือนกันไหม
ไม่ได้อย่ามาแช่ตรงนี้
<laughs>
แหมแอร์ไม่เข้าใจแล้วในสุดแอร์ก็ไม่เข้าใจแล้วนี่คือ ศัพท์วรรณคำและอย่าแชร์ โอเคนะ
เออ
เออ
ถ้าอยากแช่อย่าแช่
เจ้าเยลลี่ตัวนี้นะครับ gummy ตัวนี้นะครับบำรุงสายตาเนาะสองสอง
อืม
gummy มีค่าเท่ากับหนึ่งเม็ดของของไอเบรนเนาะ แต่แต่อร่อยตัวนี้กินได้โอเคเลยแหละได้ได้รู้สึกว่าได้ผลดีกว่าไอเบนด้วยนะ
อืม
ได้ผลดีกว่าด้วยนะอาจจะเพราะว่า
อืม
มันละลายได้เร็วด้วยแหละเพราะว่ามันพอเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วปากเป็นสีส้มเลยมั้ง นะครับถ้าใคร
ไม่กินเกิน
อาจจะเพราะกินเกินได้นะกินวันละสี่เม็ดหกเม็ดเออโอเคเลยอร่อยตัวนี้อร่อยนะครับ
อ่ะ
ก็แนะนำบอกว่าวันละสองเม็ดไม่ใช่เหรอ
ใช่กินวันละตอนนี้สี่บ้างหกบ้าง อร่อยดี นะ ถัดมาคือกัมมี่เพื่อสุขภาพไอ้ตัวนี้ต้องแช่ตู้เย็นนะถ้าไม่แช่ตู้เย็นมันจะละลายมันจะบิดเบี้ยว อันนี้ก็กินวันหนึ่งเขาให้กินวันละเม็ดนะซัดไปวันละสี่
อืมใช่
ซัดไปวันละสี่ตอนนี้นะเพราะว่า
มันอร่อยอร่อยดีอันนี้
ไอ้นี่อร่อยเพราะมันหวานนะครับ
อืม
ก็จะช่วยเรื่องภูมิต้านทานเพราะเรารู้อยู่แล้ววันนี้สี่เม็ดกับการลดความเสี่ยงการป่วยคือวันนี้หลายๆคนโฟกัสแต่โควิด แต่ว่าวันนี้เรามองว่าเราเป็นป่วยแค่เป็นไข้หวัดอะ เราก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลถูกไหมเพราะถ้าไปโรงพยาบาลก็ต้องไปฝ่าดงเรื่องของโควิดอีกแม้กระทั่งแค่ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลเพราะท้องเสีย
อืม
ห้องฉุกเฉินเต็มไปด้วยคนที่
จังหวัดเลย
ป่วยเป็นโควิดอย่างเงี้ยมันมันไม่ไม่น่าไปอ่ะฉะนั้น
อื ม
มันอยู่เงื่อนไขว่าห้ามป่วยตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่ว่าห้ามเป็นโควิดห้ามป่วยทุกชนิดเนาะเพราะโรงพยาบาลไม่ใช่ที่ที่เราอยากไปแล้วฉะนั้น
อืม อืม
มันไม่สนเขาว่าหนึ่งเม็ดสองเม็ดแล้วตอนนี้กินวันละสี่ นะถ้าให้กินวันละเม็ดสองเม็ดก็ได้ไม่เป็นไรอะตามตามโดสที่เขาบอกเนาะ แล้วแต่ความอร่อยด้วยแหละจริงๆสุดท้ายก็คือตัวนี้ นะครับก็คือ ตัวของ
สลีป ดีที่สุด
In out เนาะกินแล้วอย่างที่พูดไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะกินก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับตัวนี้ก็จะออกฤทธิ์คล้ายๆกับกาบ้าคือทำให้เราผ่อนคลายดังนั้นถ้าเรากินตัวนี้แล้วเปิดห้องแอร์สบายๆเย็นฉ่ำๆยังไงก็หลับบอกเลยยังไงก็หลับไม่มีทางที่จะนอนไม่หลับนะครับ
กิน
ฉะนั้นก็จะเป็น ซีรีส์ของ N by Nutrilite ซึ่ง จริงๆมันจะเรียกว่าเป็น function food ก็ได้นะเพราะว่ากินเพื่อบางสิ่งบางอย่าง มันไม่เหมือนโปรตีนโปรตีนกินแล้วได้โปรตีน Double X กินได้เกลือแร่วิตามินแล้วก็ phytonutrient นึกออกไหมแต่ไอไอพวกห้าอย่างเนี้ยกินเพื่อหวังบางสิ่งบางอย่างจากมันกินเพื่อหวังจะนอนหลับกินเพื่อหวังให้ ภูมิต้านทานมากขึ้นกินเพื่อทำให้สายตาดีขึ้นกินเพื่อให้อิ่มและได้โปรตีนกินเพื่อให้ได้จุลินทรีย์เห็นไหม เขาจะเรียกมันว่าคล้ายๆเป็น functional functional food คือกินเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างไม่เหมือนการกินอาหารเสริมทั่วไปฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นน้องใหม่ทั้งห้าตัวที่อยากให้เรากินกันเล่นๆเนาะ อยากให้เรากินกันเล่นๆสำหรับนักธุรกิจหรือ คนที่รักในสินค้าแอมเวย์เนาะถ้าเป็นคนใหม่ก็ก็ดีถ้าเป็นวัยวัย teen วัยรุ่นวัย ยูสามห้าก็เขาก็น่าจะดีเนาะแต่ถ้าวัยผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะชอบที่จะไปอาหารเสริมมากกว่านะก็ลอง ชั่งใจกันดูนะว่าตัวไหนควรนำเสนออะไรกับใครนะครับ โอเคมีคำถามไหมจบแล้ว จบแล้วล่ะ โอเคมีคำถามไหมเอ่ย
ดะเงียบไปเลยดะ
ฮัลโหล
ได้ได้ฟังอยู่
ได้ยังได้ยังอยู่
ได้
และยังมีชีวิตอยู่นะ
ได้หลับอยู่
อืม
ไม่พี่เวได้ยังอยู่ ตราบใดที่อัพไดไม่ตายจากกันแล้วก็ยังอยู่อ่ะเอาดิ
ถ้า
บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่
ถ้า upline บอกให้ไปสวิตก็ต้องไปถูกไหม
ไว้เลยแหละ
อ๋อไม่เด็กเดียวไม่ไม่เมื่อกี้มีอยู่ข้อนึงขอบเรียกว่าได้มันบอกว่าจะหนาวเย็นหนาวสั่นเนี่ยมันทำตัวไอ้ก่อนให้ซื้อไอ้นู้นไว้ก่อนอังโล
อะไร อ่ะ
แล้วก็กอ
อังโล
พอดี
ไฟผิงไว้ก่อนสองสอง
ซื้อทำไมอังโล
อังโลอังโล
พอดีตายพอดีแล้วก็เอาไปลมในรถใช่ไหม
ซื้ออังโลก่อเตาถ่าน ไม่ ไม่จ่ายก่อเตาถ่านตั้งแต่หนังตรงนั้นเลยหนังข้างเตาหนังลมไม่อุ่น